สวัสดีค่ะ หลายๆท่านจะกังวลนะคะ ว่าถ้าเกิดเป็นโรคไตเนี่ยค่ะแล้วติดโควิดแล้วอาการจะแย่ลงอย่างไรบ้างนะคะ ในวันนี้ค่ะหมอจะเล่าสำหรับเคสจริงนะคะ ผู้ป่วยค่ะเป็นไตระยะสุดท้ายแล้วก็ติดโควิดนะคะ มารับการรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ แต่หลังจากนั้นนะคะ ผู้ป่วยก็กลับไปด้วยค่าการทำงานของไตที่ไม่แย่ลง คนไข้ทำได้อย่างไร และก็มีขั้นตอนอย่างไรที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะสามารถที่นำไปปฏิบัติได้นะคะ
นี่เป็นเคสผู้ป่วยจริงนะคะ ผู้ป่วยเป็นไตระยะสุดท้ายนะคะ ก็คือ จี เอฟ อาร์ ค่ะ เห็นไหมคะ ค่าครีเอตินินประมาณ สาม ครีเอตินินประมาณ สาม อย่างเงี้ยค่ะ มาตั้งสักระยะหนึ่งนะคะ จี เอฟ อาร์ ก็ สิบสาม สิบสี่ ก็คือ จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สิบห้า ค่ะ เราถือว่าเป็นไตในระยะท้ายนะคะ แต่ว่าผู้ป่วยก็เก่งมากเลยนะคะ สามารถที่จะยืนระยะด้วยรักษาค่าการทำงานของไตประมาณนี้ค่ะ จนมีอยู่วันหนึ่งค่ะ ก็คือเดือนเมษายนนะคะ สองเดือนสี่ค่ะ ก็ปรากฏว่าได้รับข่าวนะคะ ผู้ป่วยติดโควิดนะคะ ค่าไตก็กระโดดจาก สาม มาเป็น สามจุดสี่ นะคะ ตอนนั้นก็ตกใจกันมากว่าเอ๊ะจะทำยังไงกันนะคะ ในครอบครัวว่าคุณแม่จะทำให้ค่าการทำงานของไตแย่ลงไหม อาการจะหนักไหมนะคะ ตอนนั้นแอดมิด ไอ ซี ยู เลย ใส่ออกซิเจนในขนาดสูงเลยนะคะ คุณหมอก็ให้ยาโควิดค่ะ ให้ทั้งยาฉีด ให้ทั้งยาทานนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เห็นไหมคะ จาก สาม กระโดดมาเป็น สามจุดสี่ ก็ตกกันใจกันไปพักหนึ่งนะคะ พอเริ่มรักษาค่ะ ก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ ค่าครีเอตินินจาก สามจุดสี่ ก็ลงมา สามจุดสาม นะคะ สามจุดหนึ่ง สาม แล้วอันนี้ก็เป็นตอนที่กลับบ้านไปนะคะ ครีเอตินินเหลืออยู่ สองจุดเก้า โดยที่คนไข้สบายดีนะคะ ท่านนี้กลับบ้านไปแล้วนะคะ ก็ปลอดภัยสบายดีค่ะ
ในเคสนี้ก็สรุปว่าเป็นผู้ป่วยจริงนะคะ ที่เป็นไตระยะท้ายแล้วก็ท่านนี้เป็นเบาหวานด้วยนะคะ ดูแลกันมาเนี่ยก็สามารถที่จะชะลอการเสื่อมของไตได้สักระยะหนึ่งนานพอสมควรนะคะ ติดโควิดแล้วค่าไตไม่แย่ลงหมอก็มีประมาณ ห้า ประเด็นที่น่าสนใจค่ะ กรณีแรกก็คือหลังจากที่คนไข้อะค่ะ ไม่สบายนะคะ ท่านนี้รีบมาโรงพยาบาลเลยค่ะ รับการรักษาเร็วนะคะ ยาที่คุณหมอให้เนี่ยค่ะเร็วนะคะหมอเห็นหลายๆท่านนะคะ อาจจะมีอาการแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นโควิดหรือเปล่า แล้วก็ไม่ตรวจนะคะ ใช้คำว่าไม่ตรวจก็ไม่เป็นนะคะ ซึ่งที่จริงไม่ตรวจอาจจะเป็นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านมีโรคประจำตัว แล้วมีโรคประจำตัวหลายอย่าง แล้วสูงอายุอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตรวจแล้วเป็นแล้วท่าน มีอาการที่จำเป็นจะต้องรับยาแล้วรับการรักษาเร็วอย่างเงี้ยก็มีประโยชน์นะคะ ข้อที่สองก็คือก่อนหน้านี้นะคะ ท่านนี้ดูแลตัวเองดีนะคะ อันนี้หมอไม่ได้โชว์ให้ดูนะคะ ที่จริงแล้วท่านนี้เป็นไตระยะท้ายมาเป็นปีๆแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองเนี่ยค่ะ วัดความดันทุกวันเลยนะคะ ยาเนี่ยสั่งแบบไหนตรงเป๊ะเลย แล้วก็ท่านนี้ทานยาหลายตัวมาก เพราะว่าเป็นไตในระยะท้ายอะค่ะ จะเริ่มมีภาวะแทรกซ้อนที่หมอจะต้องสั่งยาหลายอย่าง ทั้งยาบำรุงเลือดนะคะ ทั้งยาฉีดกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดแดงนะคะ รวมทั้งยาความดัน ยาเบาหวาน เบาหวานเนี่ยมียาฉีดด้วยนะคะ ก็มียาหลากหลายนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะทานยาได้ ตรงตามที่หมอแนะนำเลยนะคะ ดูแลตัวเองก่อนหน้านี้ดีมาก ข้อต่อไปก็คือต้องทานอาหารให้ได้นะคะ บางช่วงที่ผู้เฒ่าผู้แก่เราใช่ไหมคะ ท่านนี้หมอลืมบอกไปอายุ เจ็ดสิบ ปีนะคะ พอเพลียไม่สบายเนี่ยค่ะ ไม่อยากทานข้าวแล้วนะคะ อันนี้ออกแนวคล้ายๆต้องบังคับทานนะคะ หมอก็พยายามถามนะคะ ว่าอยากทานอะไรนะคะ มีอยู่วันหนึ่งค่ะ ท่านนี้อยากทานอาหารที่ดูเหมือนว่าแปลกกว่าอาหารที่โรงพยาบาลจะมีให้นะคะ อย่างเช่นข้าวเปียกเส้นนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลไม่มีขาย เอ๊ะ แล้วทำยังไงนะคะ วิธีที่หมอทำก็คือว่าให้นักกำหนดอาหารเขาช่วยนะคะ กำหนดอาหารมาเลยค่ะ ว่าแต่ละมื้อเนี่ยค่ะ สัดส่วนที่ทานเนี่ยต้องทานเท่าไหร่ แล้วเราก็เปลี่ยนเลยนะคะ สมมติอาหารโรงพยาบาลเป็นข้าวผัดนะคะ เราก็แปลงจากข้าวผัดเนี่ยแหละค่ะ มาเป็นข้าวเปียกเส้นนะคะ ให้โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ ช่วยตักนะคะว่าข้าวจากข้าวผัดเนี่ยค่ะ ข้าวกี่ทัพพีก็เปลี่ยนมาเป็นเส้นกี่ทัพพีนะคะ เนื้อที่ทานจากข้าวผัดเนี่ยค่ะ กี่ช้อนก็เปลี่ยนมาเป็นเนื้อจากข้าวเปียกเส้นเนี่ยค่ะ กี่ช้อนผักก็ปรับเปลี่ยนไปตามที่สัดส่วนที่นักกำหนดอาหารเขาดูแลให้นะคะ ท่านนี้ก็เลยทานข้าวได้นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งปัจจัยนะคะ ท่านใดที่ทานข้าวไม่ได้แล้วทานไม่ได้ติดต่อกันหลายวันเนี่ยค่ะ ไตระยะท้ายนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้หมอจะต้องถามเลยนะคะ ว่าเอ๊ะช่วงที่ไตกระโดดจากสามมาเป็น สามจุดสี่ เนี่ยค่ะ ค่าไตแย่ลงเนี่ย นอกจากโควิดที่ท่านนี้ได้มาเนี่ยค่ะ มีอย่างอื่นหรือเปล่านะคะ ซึ่งหมอซักประวัติแล้วค่ะ ท่านนี้ก็ทานอาหารตามปกตินะคะ ไม่ได้มีการทานยาสมุนไพรอาหารเสริมอะไรที่หมอไม่ได้แนะนำนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือหลายๆท่านนะคะ ถามว่าวัคซีนเนี่ยค่ะ เป็นโรคประจำตัวหลายๆโรค เราต้องฉีดหรือเปล่านะคะ ตอนฉีดเนี่ยหมอก็เข้าใจนะคะ จะมีความกังวลอะไรหลายๆอย่างนะคะ ท่านเนี้ยค่ะ ก็คือคนไข้จริงที่หมอรักษาเองนะคะ แล้วก็มีความกังวลต่างๆนานามากเลยนะคะ สุดท้ายท่านนี้ก็ตัดสินใจไปฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็หลังจากรับวัคซีนมาเนี่ยค่ะ ก็ยังแข็งแรงสบายดีอยู่สักพักหนึ่งจนมาเกิดเรื่องก็คือติดโควิด แล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่หมอก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นจากการที่ท่านนี้ได้รับวัคซีนนะคะ ก็เลยทำให้ตัวโรคไม่ได้รุนแรงมากนะคะ
สรุปโรคไตติดโควิดแล้วไม่แย่ หนึ่ง มาตรวจเพื่อรับการรักษาเร็ว สอง ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี สาม ทานให้ได้ สี่ ไม่ทานสมุนไพรหรืออาหารเสริมที่คุณหมอไม่ได้แนะนำ และ ห้า รับการฉีดวัคซีนโควิดค่ะ
และนี่ก็เป็นเคสจริงที่หมอก็นำมาเล่าให้ฟังนะคะ มีอยู่ห้าปัจจัยที่หมอเล่าไปแล้วค่ะ ที่อยากจะฝากเป็นข้อคิดละกันนะคะ สำหรับหลายท่านที่อาจจะไม่ได้เป็นไตระยะท้ายก็ได้นะคะ อาจจะเป็นไตในระยะต้น หรือว่าอาจจะเป็นบุคคลทั่วไป หมอก็คิดว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้ค่ะ ก็สามารถที่จะไปปรับใช้เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านได้นะคะ ท่านสามารถติดตามความรู้ทางการแพทย์แล้วก็ความรู้เรื่องไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลามีวิดีโออัปโหลดใหม่จะได้แจ้งเตือน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ